うん。 สวัสดีค่ะเมื่อน,นี้กัมพมมาพอกับผู้ไทยพาทินอินดีคือเก่าจ้าเมื่อน,นี้ลนะ่ละผ้ามาเบิงโง่เลยจ้ะเนาะย่ธงหน้าเดี๋ยวยังหละกับกล้องเฮเบิงอันนี้แอบแว็บจะง,งานแม่หยาจ้ะงานหยาก็คืองานย่าหรือว่าแม่ของพ่อออกพุทไทยพาทินอินดีเนาะ เพื่อนเสียจ้ะก็เลยในมาบานลบไปกรุงเทพมีพ่ออาทิตย์สำมจ่าก็ได้อันกลับมาเรน,น,านุนนครคือเก่าจ้ะเดี๋ยวย่างละกลับกองนาเขาเบิงเนอจ้าผู้ไทยพทัทลีนีมากระพอนะจ๊ะเนะาะอาละย้อนแสงให้จังน้อยเดี๋ยวจ้ะเด้อ กอกะกำลังไหลาย,ยางไปเอาโง่จ้าอันนี้ก็คือบรรยากาศทงหน้าจ้าหลังที่เพิ่นเก้ยวเข้าแล้วแล้วจ้าอันนี้เพิ่นเอ็ดหน้าวานกันจ้าไม่ได้เอ็ดหน้าดับเนาะวางเนี้ยกระเบื้องบรรยากาศไปเลยๆเ้ยจ้าบรรยากาศบรรเนาะบรรน,นาเฮากะมันย้อนแสงนิดหนึ่งจะเนาะจากน้อยเนาะกะขอโทษขออภัยหลาย เบิ่งฮอมีเห็นหูหูตอนนี้นะแต่ผู้ไทยพอดีว่ามันน่าอะไรย้อนแสงไงจัง่ลยแหละจ้าอันที่พ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นก้อนๆกล่องๆนี่ก็เป็นเฟิรองอัดแห้งมาจะเนาะอัดกรอนเอาไว้ให้งูเข้ควายกินย่ามแหลงจ้าเฟิรองภาษากลางแปลว่าฟางนั่นเองนะคะภาษาภูไทยหองว่าเฟิรองจ้า นี่จ้าน้องจำปาจ้าเอาไปล้ามสิละตาเบอะจูงไปพร้อมกันไล้ที่ละตัวอันนั้นก็นคือสายฝนแล้วกะ สี่หมอกจ้าแต่ก้อนทองเห็นหางมาอยู่ริบๆอยู่จ้าโง่ที่เว้าอนมันขอดแล้วเนาะบรรยากาศทุ่งน้าเลวจ้าเด้อตอนนี้แดด้อนแหงจ้ามีเดี่ยวหอดโมูกมานี่ โง่ตัวนี้ซื้อหวั่จำป่าอาจากกํกำลังยู่ลุอยู่จ้ายู่ลุกับแปเหวัตั้งคันนะคะในภาษากลางเนาะกำลังเล่มกินหญ้าแล้วก็ต่อฟืนจา้า มันเบิ่งโง่น้อยก้อนทองจ้ะตอนมาบ้าอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ถ่ายเขาเบิ่งเนาะตอนเอามามันเป็นสีแดงแป๊ดเลยจ้ะแต่ตอนนี้เป็นสีดำมัดดีก้อนทองสบายดียูบอลูกขึ้นมาห่ออีดา เพราวะบอกเอ็ดบบบมันเนาะแล้วเราว่างไหนพอเลยจำปามากินน้ำบ่ม yes, okay? <sometimes. m akes neo> ันไปเพื่อสะหอนเยอะกินน้ำแล้ววะ พบเหล็อกก้อนทองอีละ เพื่อนเดี่ยมันไปกินเบอร์ย่ออยู่ไปจำปาปะลบลบ นานสีมอกเศร้าเลยฮะเออถือกระเป๋ายุ่ค่าวเ้อถือกระเป๋าได้ไหมบ่าวเจ้าแล้วย่างไว จ้าเมื่อนี้กับผ้ามะพุโง่เรียบร้อยแล้วนะจะ๊ะเนาะตอนนี้ได้กําลังหอนเลยจ้าประมาณบ่ายสี่บายโมงบ่ายสี่บโมงประมาณห้าโมงแรกเนี่ยจ้าตอนเนี้แต่ว่าโอ้ยดนตังตะเง่นนี่แห้งแห้งจ้าโอหอนหอน,นี่ใส่ฝนจำปาสีมอกแล้วกะก้อนทองจ้ะตัวน้อย ตอนเอามาเธอแรกนี่ก้อนท้องนี่มันตัวน้อยน้อยเองจ้าจ้ากะมาพอมาพอกันไหมคลิปหน้าเน่าจา้ะเนาะถ้ามากกะอย่าลืมกดติตเะเมื่อจ้ากดไลค์กดแชร์ติสม้มเป็นกำลังเจอเพผู้ไทยพาทิีนอินดีชาแนลนำไม,ม่เด้อจ้าเมื่อนี้กะแวะมาเก็บเอาบรรยากาศบรรเนาะทงหน้ามาเฮเบิ้งว่าจะเนาะ ก่ย่ามนี้กะลุเข้ามันกาลังอ,อ้อหลังที่พื้นเกลียวเข้าแล้วกะมาขออาศัยญยากจะเอาพื้นที่ของนนแอะนะจุเนาะมาลามงโงจ่จ้าสามสี่โต้โงนี้กะงโง่ควายกะกําลังเป็นโรคระบาดจ้าจเขาก็ต้องระว่างหลายเลืวว้งหลายลาย,ย่างจ้าทั้งซีดวัคซะวัคซีนเลื้งลักงโง่ลักควายอ้้ลายยาแง่สมือนี่จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาจมพอฟังนน <c oughs> เนาะกล่าวว่าพบมาพอกันใหมคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายเห็นชัดบ่โงเห็นชัดยุยอยอมันหันย้อนแสกเนี่ยผมไม่จัก